สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเหรียญโปรยทานลายหม้อเงินหม้อทองนะคะ เห็นไหมคะ หม้อเงินหม้อทองสีสวยๆเลย ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปรู้จักอุปกรณ์กันเลยนะคะ อ่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งนะคะ ก็คือริบบิ้นเบอร์สองค่ะ จะใช้ยี่ห้อใดก็ได้แบบใดก็ได้นะคะ นี่เลยเบอร์สองเลย อ่ะ ต่อไปนะคะ เราไปรู้จักอุปกรณ์กันเนาะ นี่ก็มีนี่ฝาหม้อค่ะ เห็นไหม กรรไกรค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหูตรงหม้อนะคะ แล้วก็โบค่ะ โบผ้าหรือโบแบบอื่นก็ได้นะคะ โบผ้าจะใช้เป็นสีอะไรก็ได้ ก่อนอื่นเราต้องไปทำลูกส้มแบบนี้กันก่อนนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ เราเตรียมริบบิ้นนะคะ เบอร์สองค่ะ ยาวเส้นละ ห้าสิบ เซนติเมตร ทั้งหมด สี่ เส้นค่ะ วันนี้ครูจุ๊บแจงใช้ริบบิ้นสีเขียวนะคะ นี่ สี่เส้น แล้วคุณคุณครูก็ตัดแบบเฉียงๆมาแล้วนะคะ เราไปทำกันเลย ถ้าพร้อมกันแล้ว นี่นะคะ ริบบิ้นสี่เส้น จากนั้นก็พับครึ่งค่ะ พอพับครึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มทำส้มกันก่อนเลยนะคะ เราก็ใช้หนึ่งเส้นที่หนึ่ง หัวทางนี้ หางก็คือสองฝั่งที่มีสองเส้นเนาะ เอาหัวทางนี้นะคะ ต่อไป เส้นที่สอง ทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม เอาหัวไปทางซ้ายมือ แล้วก็หางไปทางขวามือค่ะ และเส้นที่สี่เส้นสุดท้าย เอาหัว หัวลงพื้นค่ะ แล้วก็หาง เอาขึ้นข้างบน ก่อนที่เราจะขึ้นข้างบนเนาะ เราก็จับคู่กันก่อน แล้วก็สอดเข้าข้างบนเลย นี่ เห็นไหมคะ จิ๊บ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็สอดให้ชิดติดกัน ตอนนี้เรามีสี่ทิศกันแล้ว เห็นไหมคะ สี่ทิศแล้วนะ ต่อไปเราจะไปทำแปดทิศนะคะ เราก็แต่ละทิศทั้งสี่ทิศจะมีทิศละสองเส้นเนาะ เราก็จับเส้นบนขึ้นมา แล้วเราก็เฉียงค่ะ ขึ้นข้างบน เส้นล่างก่อนเนาะ ทีนี้ไปทางขวา ทางขวาเราก็เอาเส้นบน เฉียงไปทางซ้าย แล้วเราก็เอาเส้นข้างบนเฉียงลงข้างล่างทางฝั่งซ้ายค่ะ และเส้นที่สี่เส้นสุดท้าย เราก็จับเส้นบน สอดลงทับเส้นบน แล้วก็สอดลงใต้เส้นล่าง นี้เห็นไหมคะ แล้วก็ดึงเลย เสร็จเรียบร้อยค่ะ แปดทิศ ก็จะแน่นเลยทีนี้ อ่ะ เราไปเริ่มสานลูกส้มกันเลย ทีนี้เราก็คว่ำหน้าหน่อยก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราจับทั้งหมดสี่เส้นค่ะ เส้นไหนก่อนก็ได้ อ้าว เส้นที่หนึ่ง วิธีการจับเนาะ เอามือ มือสามนิ้วเราอ่ะ มือซ้ายนะคะ สามนิ้ว ก้อยนางกลาง วางใต้ล่าง แล้วนิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้ก็คอยจับเส้นเอานะคะ ตอนนี้เราจะใช้สี่เส้น เอาเส้นที่หนึ่งจับไว้ สองทับเส้นที่หนึ่ง สามทับเส้นที่สอง แล้วก็สี่ทับเส้นที่สาม ข้างบนสี่เส้น ข้างล่างก็จะเหลือสี่เส้น แต่เราซ้อนกันไว้ก่อนเนาะ เอาต่อไป เอาเส้นที่หนึ่งลงมาไว้ข้างเส้นที่สี่ และเส้นที่ห้าทับขึ้น เส้นที่สองลงข้างเส้นที่ห้า แล้วก็ทับขึ้น อ่า เส้นต่อไปลง เส้นที่เจ็ดทับขึ้น เส้นนี้ทับลง แล้วเส้นที่แปดก็ทับขึ้น ตอนนี้ก็จะมีข้างล่างสี่เส้น ข้างบนสี่เส้นแล้วค่ะ ต่อไป เอาเส้นนี้ลงเนาะ แล้วก็เส้นที่หกสอดเข้าช่องที่หนึ่งค่ะ ต่อไปเส้นที่เจ็ดเราก็สอดเข้าช่องเดียวกันแต่ไปโผล่ช่องถัดไปนะคะ ปึ๊บ เห็นไหมคะ แล้วก็ต่อไปเส้นสุดท้ายสอดเข้าช่องเดิมค่ะ แล้วก็ไปโผล่ช่องที่สามนี่ไง ก็จะครบทั้งหมดแปดเส้นแล้ว นี่ได้เกือบส้มแล้วเนาะ เราก็ดึงดึงดึงจัดรูปแบบทรงหน่อยค่ะ จัดให้สวยงามนิดนึง แต่ไม่ต้องแน่นมากเนาะ แล้วจากนั้นก็กลับด้านค่ะ เมื่อกลับด้านเสร็จแล้ว ฝั่งนี้ก็จะแบนๆหน่อย เราก็จะเห็นทั้งหมดแปดเส้นของเรา แต่ทีนี้เราจะเริ่มกันแล้ว เราจับเส้นข้างล่างก่อนเลย พาดไปสามเส้นนี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม เราก็พาดไปเลยสามเส้น กดไว้ อ้าว เราวนทางซ้ายนะคะ แล้วก็เส้นนี้สามเส้น หนึ่ง สอง สาม ก็ช่องถัดไป เส้นนี้ หนึ่ง สอง สาม พาดช่องถัดไป เส้นนี้ หนึ่ง สอง สาม พาดช่องถัดไป เส้นนี้ หนึ่ง สอง สาม พาดช่องถัดไป ทีนี้ก็จะเหลือสามเส้นค่ะ เห็นไหมคะ อ้าว เส้นนี้ สอดเข้าช่องนี้ได้เลยเนาะ เราวางแบบเมื่อกี้ไม่ได้แล้วเราต้องสอดแล้ว ปึ๊บ เส้นที่เจ็ด สอดเข้าช่องเดียวกัน แต่โผล่ช่องที่สอง อ้าว เส้นที่แปด เส้นสุดท้ายนะคะ สอดเข้าช่องเดียวกัน แล้วก็โผล่ช่องที่สามค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จัดรูปแบบทรงให้ดีๆหน่อย ดึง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  ดึงให้สวยงาม อ่า เสร็จแล้วเราก็กลับด้านจ้า พอกลับด้านแล้ว ทีนี้เราก็จะสอดตามช่องของเขาเลยค่ะ นี่เราก็สอดเลย ก็จะประมาณสาม สามเส้นนั่นแหละ หนึ่ง สอง สาม เราก็สอดไปเลยตามทิศของเขา สอดป้าย ช่องนี้ สอดป้าย ช่องนี้ก็หนึ่ง สอง สามเหมือนกันนั่นแหละ เราก็สอดไปเลย ถ้าใครรีบก็ ก็ดูได้นะคะ หรือว่า จะตอบดูก่อนก็ได้ ถ้าเร็วไป นี่เราก็สอดไปเลย เส้นที่เจ็ดแล้ว แล้วก็เส้นที่แปด ครบแล้วค่ะ แปดช่องแล้วเราก็จัด ลูกส้มของเราให้สวยหน่อย ทรงกลมของเราเนี่ยให้สวยหน่อย เนาะ อ่า เสร็จแล้วเราก็ริบบิ้นเรายังเหลืออยู่ ช่องนี้ก็จะมีรูๆนะคะ เอาไว้สอดเงินได้เลย สอดตังค์ได้เลย แต่ว่าริบบิ้นเรายังเหลือกลับด้านจ้า แล้วเราก็สอดลงอีกหนึ่งรอบ เห็นไหม สอดแบบเมื่อกี้เลยค่ะ ที่สอดเข้าไปแล้วก็ไปโผล่ช่องถัดไป ก็จะประมาณข้ามไปสามเส้นนั่นแหละค่ะ สอดป้าย อันนี้ก็สอดป้าย สอดป้าย สามเส้น อันนี้ก็สอดไปอีก นี่ สอดไปเลย วันนี้คุณครูสอดช้า <laughs> อ่า สอดป้าย อันนี้สอดไปเลยค่ะ อันนี้สอดป้าย นี่ ครบแล้วแปดเส้น แล้วก็จัดการดึงให้หน่อย ฝั่งนี้ก็จะทึบใช่ไหมคะ เห็นไหม และฝั่งนี้ก็จะ มีรูตรงกลาง ทีนี้เราทำเสร็จหมดแล้ว ต่อไปเราก็ตัดเลยค่ะเมื่อกี้ คุณจังบอกให้เตรียมกรรไกรไว้ด้วยนี่เลย เราก็ตัดเลยเฉียงตามรอยเลยค่ะ ชึบ เฉียงตามรอยเลยนี่ ครูแจงตัดริบบิ้นไม่เท่ากันนะ เลย สั้นบ้างยาวบ้างไม่เป็นไรเนาะ ใช้ได้เหมือนกันนะตัดไปแล้ว เส้นที่เจ็ดและเส้นที่แปด เรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้ลูกส้มสวยๆกลมๆ ทีนี้เราไป ประกอบเป็นลูกส้มกัน เออประกอบเป็นรูปหม้อเงินหม้อทองของเรากันเลย ถ้าเราทำวิธีนี้เสร็จแล้ว อ่าครูแจงจะใช้ จะใช้เป็นหม้อเงินของครูแจงแล้วนะ อ่า ทีนี้สีเงินนี่ เห็นไหม จากนั้น เราก็ เตรียมฝาหม้อมา นี่เห็นไหมคะ ฝาหม้อที่ครูแจงบอกตอนแรกเลยอะเราใช้ริบบิ้นนะคะ พันที่ก้านลวดเนี่ย พันที่ก้านลวด ยาวประมาณ ยาวประมาณ ยี่สิบเซน สามสิบเซน แต่เราแบ่งริบบิ้นเบอร์สองก่อนให้ได้ครึ่งหนึ่งอะแล้วก็มาพันตรงก้านลวดอะค่ะ อ่าฮะ เนี่ย แล้วก็เป็นแบบนี้ แล้วเราก็ใช้สังวาลหรือดอกไม้อะไรก็ได้ค่ะ มาตกแต่งฝาหม้อปิดไว้ อย่างนี้ จากนั้น อ่า เราได้ฝาหม้อมาสำเร็จรูปแล้วเนาะ ครูก็จะทำ ฝาหม้อกันเลย เราได้รูปนี้มาแล้ว แต่ทีนี้ถ้าเราจะใส่ตังเราก็ใส่ได้เลย ใส่เงิน ใส่เหรียญเนี่ยค่ะ จะใส่ก็ใส่ได้เลย เหรียญบาท เหรียญสองบาทก็ใส่ได้ เหรียญห้าบาทก็ใส่ได้ค่ะ แล้วแต่เรา เราจะใส่เหรียญอะไร อ่า แต่วันนี้ครูจุ๊บแจงยังไม่ใส่เนาะ อ่า เราไปทำกันเลย ทีนี้ เราก็เอาฝั่งที่ใส่เหรียญเอาไว้ด้านล่าง ไว้ใส่ทีหลังก็ได้ค่ะ ทีนี้ครูจุ๊บแจงก็เอาฝาหม้อทากาว ทากาวร้อนเนาะ ทากาวร้อน เสร็จแล้วก็ เอามาปิดบน หม้อของเราเลย นี่แล้วก็กดสักแป๊บหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กดแป๊บหนึ่ง กดไว้เพื่อให้แน่นๆหน่อย จากนั้นก็ ที่เราเตรียม หูหม้อไว้นะคะ อันนี้เราใช้ ลวดสีเงินสีทอง หรือว่าดิ้นก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ใช้ลูกปัดสีเงินสีทองได้หมด ประมาณห้ามิลหกมิลโดยประมาณค่ะ และอันนี้เส้นนี้เราตัดประมาณแปดเซน แล้วก็เอาลูกปัดมาติดกาวเสียบเลยสองข้าง จากนั้นก่อนที่เราจะไปติดเป็นหูหม้อ เราก็ใช้ กาวร้อนแต้มมาติดนึง นี่ แต้มกาวไปแล้ว แล้วเราก็เอาหูหม้อไปติดเลย สองฝั่งข้าง เนาะ นี่ เช็คดูให้ตรงกัน นี่ ติดเรียบร้อยแล้ว แป๊บนึงนะคะ อ่า เราก็กดกดเข้าหน่อย เขาจะได้แน่นๆ กดเขาแป๊บนึงค่ะ ของเราจะได้สวยๆ กาวจะได้แน่นๆ จากนั้น เราก็เอาโบมาติดนะคะ นี่โบ วันนี้ครูแจงใช้โบสีม่วงอ่อนๆ สวยๆ เราก็ติดกาวมา อ่า พอเราติดกาวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มองกึ่งกลางหน่อยเนาะ แล้วก็ติดเลยเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่หม้อสีเงินของครูจุ๊บแจงเสร็จแล้วค่ะ นี่ สวยไหมคะ อ่า เรามาดูที่เราเสร็จแล้วของครูจุ๊บแจงที่เสร็จแล้วมีทั้งสีเงินสีทองเลย แหม บทเรียนนี้ก็จบลงแล้ว ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูจุ๊บแจงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องถัดไป สำหรับวันนี้หม้อเงินหม้อทองขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ